ซึ่งที่นี่นะคะเป็นมหาวิทยาลัยเอกชนนะคะที่มีชื่อเสียงมากๆเลยนะคะ ด้านนิเทศศาสตร์ในไต้หวันก็เลยมีตึกการเรียนตึกหนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นสตูดิโอเสมือนจริง เปิดให้นักเรียนนะคะ สามารถเข้าไปทำงานได้จริง ใช้อุปกรณ์ถ่ายทำจริงนะคะ ทุกอย่างเสมือนจริงหมดทำให้นักเรียนที่จบออกไปจากที่นี่นะคะทำงานจริงเป็น แล้วก็พร้อมสมัครเข้าทำงานนะคะ จบครบอย่างมีคุณภาพค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว Taipei Connection ทุกคนนะคะ วันนี้เชอรี่จะพาทุกคนมาเยี่ยมชมกับมหาวิทยาลัยอีกหนึ่งมหาวิทยาลัยที่น่าสนใจมากๆในไทเปนะคะ ซึ่งก็คือซื่อซิน University หรือว่าซื่อซินต้าเฉวยนั่นเองค่ะ ซึ่งที่นี่นะคะเป็นมหาวิทยาลัยเอกชนนะคะ ที่มีชื่อเสียงมากๆเลยนะคะ ด้านนิเทศศาสตร์ในไต้หวันสำหรับใครนะคะที่กำลังมองหาที่เรียนในไต้หวันอยู่แล้ว แล้วก็ห้ามพลาดคลิปนี้เด็ดขาดเลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe ช่อง Taipei Connection ไว้ด้วยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวตามเชอรี่ไปดูข้างในกันเลยดีกว่าค่ะ ไปกันเลย ที่ Shih Hsin University นะคะก็คือมีความเก๋ตั้งแต่ทางเข้ามหาวิทยาลัยเลยนะคะ ทุกคนจะเห็นได้นะคะว่าทางเข้าเนี่ยเป็นรูปทรงอุโมงค์แบบนี้นะคะ ซึ่งเขาตั้งใจนะคะสร้างให้มีความคล้ายคลึงกับสัญลักษณ์ของมหาวิทยาลัยนะคะ ที่เป็นรูปวงแหวนล้อมรอบโลก เขาตั้งใจจะสื่อถึงนะคะการเรียนการสอนที่มีความทันสมัยแล้วก็ก้าวทันโลกนั่นเองนะคะ ส่วนรูปปากกานี้นะคะ ก็ตั้งใจจะสื่อถึงเครื่องมือของนักสื่อสารมวลชนค่ะสมกับเป็นมหาวิทยาลัยที่มีชื่อเสียงด้านนิเทศศาสตร์จริง ๆ เลยนะคะสำหรับพื้นที่ในมหาวิทยาลัยแห่งนี้นะคะ จะเป็นพื้นที่แนวยาวนะคะ ซึ่งก็มีข้อดีตรงที่เราสามารถที่จะหาตึกเรียนต่างๆ ได้ง่ายนะคะ เดินทางได้ไม่หลง แล้วก็ที่สำคัญไม่ต้องเดินเหนื่อยจนเกินไปด้วยค่ะ เดี๋ยวตามเชอรี่เข้าไปดูข้างในกันต่อเลยดีกว่าค่ะ เข้ามาถึงในตัวมหาวิทยาลัยกันแล้วนะคะ เรามาทำความรู้จักกับมหาวิทยาลัยแห่งนี้ให้มากขึ้นกันดีกว่าค่ะ ที่มหาวิทยาลัยชื่อซิน University แห่งนี้นะคะ เปิดการเรียนการสอนมายาวนานมากๆแล้วนะคะ ทุกคน ก็คือเปิดมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบหก นะคะ หรือว่าเปิดมานานกว่า หกสิบ กว่าปีแล้วนะคะ โดยแรกเริ่มเดิมทีนะคะ ที่แห่งนี้เนี่ยมีเฉพาะคณะวารสารศาสตร์เท่านั้นนะคะ แต่ว่าปัจจุบันนะคะมีด้วยกันทั้งหมด สี่ คณะหลักๆด้วยกันค่ะ ได้แก่หนึ่งนะคะก็คือ College of Journalism and Communication หรือว่าคณะวารสารศาสตร์และการสื่อสาร สอง นะคะ College of Management หรือว่าคณะการจัดการ สาม ค่ะ College of Humanity and Social Science นะคะ หรือว่าคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ สี่ นะคะก็คือ College of Law ค่ะ หรือว่าคณะนิติศาสตร์หรือว่ากฎหมายนั่นเองค่ะสำหรับใครที่กำลังมองหาที่เรียนภาษาจีนนะคะ ที่มหาวิทยาลัยแห่งนี้ก็มีการเปิดการเรียนการสอนภาษาจีนด้วยเช่นกันนะคะ ซึ่งข้อดีของที่นี่นะคะก็คือคนไทยค่อนข้างอยู่ยังน้อยอยู่นะคะทำให้การเรียนที่นี่เนี่ยก็ค่อนข้างจะได้ฝึกภาษาอย่างเข้มข้น อาจารย์ที่นี่ก็เป็นกันเองนะคะ แล้วก็สามารถดูแลนักเรียนได้อย่างทั่วถึงที่สำคัญราคาก็ค่อนข้างถูกกว่าที่อื่นด้วยนะคะ ใครที่อยากจะมาเรียนจีนแบบจริง ๆ จังๆ แล้วก็อยากจะประหยัดค่าใช้จ่ายที่นี่ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ดีมากๆเลยค่ะ ที่สำคัญนะคะ ใครที่บอกว่ามาจากเชอรี่นะคะ คือรู้จักจากเชอรี่แล้วก็เลยอยากจะมาเรียนกับ Taipei Connection ทางพี่ๆ Taipei Connection เนี่ยเขามีส่วนลดพิเศษมอบให้ทุกคนด้วย ยังไงก็อย่าลืมบอกนะคะว่ามาจากเชอรี่ค่ะ รู้จักกับชื่อเสียงของมหาวิทยาลัยแห่งนี้แล้วนะคะ เรามาดูการใช้ชีวิตในห้องเรียนของที่นี่กันบ้างดีกว่าค่ะ อย่างที่บอกไปนะคะว่ามหาวิทยาลัยแห่งนี้เนี่ยเป็นมหาวิทยาลัยเอกชน ตึกเรียนหรือว่าห้องเรียนต่างๆนี่นะคะ ก็จะน่าอยู่น่าเรียนอย่างที่เห็นนี้เลยนะคะ แล้วก็ได้ใช้อุปกรณ์การเรียนอย่างจัดเต็ม เรียกได้ว่าเรียนจบไปพร้อมทำงานอย่างมีคุณภาพอย่างแน่นอนค่ะ อย่างที่เชอรี่เกริ่นไปตอนต้นนะคะว่ามหาวิทยาลัยแห่งนี้เนี่ยเป็นมหาวิทยาลัยที่มีชื่อเสียงด้านนิเทศศาสตร์นะคะ ที่นี่นะคะการเรียนการสอนก็จะมีความโดดเด่นในเรื่องของการนำเอาความรู้ในห้องเรียนนะคะ หรือว่าความรู้เชิงทฤษฎีต่างๆ มาปรับให้ใช้ได้จริงในเชิงปฏิบัตินะคะ จะเห็นได้จากผลงานของนักเรียนนะคะ นี่ก็คือเป็นหนึ่งในตัวอย่างนะคะของการนำเอาความรู้เนี่ยมาทำงานจริงให้เห็นได้จริงนะคะ ถ้าเปรียบเทียบกับที่ไทยนะคะเชอรี่คิดว่าที่นี่เนี่ยก็น่าจะคล้ายๆกับมหาวิทยาลัยกรุงเทพหรือว่ามหาวิทยาลัยรังสิตคณะนิเทศศาสตร์บ้านเรานั่นเองค่ะและที่เชอรี่นั่งอยู่ตรงนี้นะคะ ก็คือตัวอย่างจริงห้องเรียนจริงนะคะ ของที่มหาวิทยาลัยชื่อ Sin University นะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นห้องเรียนของนักเรียนนะคะ ที่มาเรียนต่อปอตรีหรือว่าปอโทนั่นเองค่ะ ซึ่งเชอรี่จะบอกว่านั่งสบายมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเป็นโต๊ะเลคเชอร์ที่นั่งสำหรับหนึ่งคนแบบนี้ แล้วก็ฟังอาจารย์ได้เพลินๆเลย หลังเลิกเรียนนะคะ ก็สามารถไปชมวิวหลังห้องเรียนตรงนู้นได้ด้วยค่ะ อย่างที่บอกไปนะคะว่าที่มหาวิทยาลัยแห่งนี้เน้นการเรียนการสอนที่ปฏิบัติได้จริงทำงานได้จริงนะคะ ก็เลยมีตึกการเรียนตึกหนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นสตูดิโอเสมือนจริง เปิดให้นักเรียนนะคะ สามารถเข้าไปทำงานได้จริง ใช้อุปกรณ์ถ่ายทำจริงนะคะ ทุกอย่างเสมือนจริงหมดทำให้นักเรียนที่จบออกไปจากที่นี่นะคะทำงานจริงเป็น แล้วก็พร้อมสมัครเข้าทำงานนะคะ จบครบอย่างมีคุณภาพค่ะ ส่วนห้องสมุดของที่แห่งนี้นะคะ ก็เป็นห้องสมุดที่ขึ้นชื่อว่าได้รวบรวมเอาการ์ตูนที่เก่าแก่ที่สุดในมหาวิทยาลัยของไต้หวันเอาไว้ด้วยนะคะ ใครที่อยากจะฝึกภาษาจีนหรือว่าอยากจะเรียนรู้วัฒนธรรมไต้หวันนะคะ อันนี้นะคะก็เป็นหนึ่งในตัวอย่างการ์ตูนที่เก่าแก่มากๆเลยนะคะ ซึ่งข้างในนะคะก็จะมีลายเส้นนะคะ ความเป็นไต้หวัน รวมไปถึงมีการเล่าเรื่องราววัฒนธรรมของไต้หวันในนี้ด้วย ใครที่สนใจก็แวะมาอ่านที่นี่ได้นะคะ ใครที่เป็นสายรักสุขภาพชอบการออกกำลังกายนะคะ และอยากจะมาเรียนที่มหาวิทยาลัยแห่งนี้ ตรงจุดนี้นะคะ ถือว่าเป็นจุดที่น่าสนใจไม่น้อยเลยนะคะ เพราะว่าที่แห่งนี้นะคะมีทั้งสนามบาสเกตบอล สนามวอลเลย์บอล สนามเทนนิส รวมไปถึงมีลู่วิ่งแบบนี้ด้วยนะคะ ใครที่มาเรียนที่นี่หรือว่าพักอยู่ที่หอพักที่นี่ก็สามารถลงมาเดินออกกำลังกายได้อย่างชิลๆตรงนี้เลยค่ะ ส่วนเรื่องของกินก็ไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะคะ เพราะว่าที่มหาวิทยาลัยแห่งนี้นะคะ มีโรงอาหารที่ตั้งอยู่ในตัวมหาวิทยาลัย ซึ่งเขาได้รวบรวมเอาร้านอาหารชื่อดังของไต้หวันไว้มากมายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น พี เค เค Fried Chicken ปลายาเบอร์เกอร์ หรือแม้แต่ร้านชาชื่อดังอย่างคอมไบค่ะ ที่สำคัญนะคะยังมีร้านข้าวแกงนะคะ ที่ราคาน่ารักน่ารักเหมาะกับนักศึกษาที่เรียนในที่แห่งนี้ด้วย ก็เรียกได้ว่าไม่ต้องออกไปไหนเลยนะคะ ก็สามารถหาของกินได้ครบถ้วนจบในที่นี่เลยค่ะ นอกจากตรงโซนโรงอาหารนี้แล้วนะคะ ตรงหน้าทางเข้าของมหาวิทยาลัยนะคะ ก็มีร้าน มอสเบอร์เกอร์ แล้วก็มี เซเว่น อีเลฟเว่น ด้วยนะคะ เรียกได้ว่าสะดวกมากๆเลยนะคะ แล้วเขาก็มีราคาพิเศษสำหรับนิสิตนักศึกษาที่เรียนที่แห่งนี้ด้วยค่ะ ก็คือเลือกได้นะคะว่าอยากจะมากินที่โรงอาหารแห่งนี้ หรือว่าจะกินที่ทางเข้าของมหาวิทยาลัยก็สะดวกเช่นกันค่ะ สำหรับใครนะคะที่ไม่อยากเหนื่อยเดินทางในการมาเรียนนะคะ ที่มหาวิทยาลัยแห่งนี้นะคะ ก็มีหอพักสำหรับนักเรียนนักศึกษาตั้งอยู่ในมหาวิทยาลัยเลยนะคะ ซึ่งที่มหาวิทยาลัยแห่งนี้นะคะ ก็คือมีหอให้สำหรับทางนักเรียนที่มาเรียนต่อปริญญาตรี ปริญญาโท รวมถึงนักเรียนที่มาเรียนภาษาจีนด้วยนะคะ ส่วนใครที่เป็นขาช็อปออนไลน์นะคะ หรือว่าอยากจะส่งของกลับไปให้ที่บ้านนะคะ ที่แห่งนี้นะคะ ก็มีไปรษณีย์ตั้งอยู่ในตัวมหาวิทยาลัยด้วยเช่นกัน ถือว่าสะดวกมากๆเลยนะคะ และที่เห็นอยู่ด้านหลังของเชอรี่ตรงนี้นะคะ ก็คือเป็นคำขวัญของมหาวิทยาลัยของที่แห่งนี้นั่นเองค่ะ ซึ่งเขาตั้งใจจะสื่อถึงนะคะว่าที่มหาวิทยาลัยแห่งนี้เนี่ยไม่ได้เน้นเฉพาะการเรียนการสอนในห้องเรียนเท่านั้นนะคะ แต่ว่ายังเน้นถึงการปฏิบัติจริงนะคะ รวมไปถึงการใช้ชีวิตนอกห้องเรียนด้วยนะคะทำให้เห็นได้เลยนะคะว่าการเรียนที่นี่เนี่ยนอกจากการวิชาการจะแน่นแล้วนะคะ ก็ยังสามารถนำเอาความรู้ที่ได้นะคะ ไปใช้ทำงานจริงได้อีกด้วย ก็ถือว่ามหาวิทยาลัยแห่งนี้เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจไม่น้อยเลยจริงๆนะคะ ถึงแม้ว่ามหาวิทยาลัยแห่งนี้นะคะจะไม่ได้ตั้งอยู่ใจกลางเมืองนะคะ แต่ว่าการเดินทางไปยังแหล่งช้อปปิ้งหรือว่าแหล่งสังสรรค์ต่างๆนะคะ ก็ค่อนข้างสะดวกมากๆเลยนะคะ เพราะว่าที่หน้ามหาวิทยาลัยแห่งนี้มีป้ายรถเมล์นะคะ ตั้งอยู่หน้ามหาวิทยาลัยเลยนะคะ ก็สามารถเดินทางไปยังที่ต่างๆ ได้สะดวกมากๆเลยนะคะสำหรับใครนะคะที่อยากจะมาเรียนที่มหาวิทยาลัยแห่งนี้ หรือว่าอยากจะมาเรียนในไต้หวันนะคะ ก็สามารถติดต่อพี่ๆ Taipei Connection ได้นะคะ ตามช่องทางข้างล่างนี้เลยนะคะ และใครที่อยากจะรู้นะคะว่าคลิปหน้าพี่ๆ Taipei Connection จะพาไปทัวร์มหาวิทยาลัยที่ไหนอีกบ้างนะคะ ก็อย่าลืมกด subscribe ช่อง Taipei Connection ตรงนี้ไว้ด้วยนะคะ วันนี้เชอรี่และทีมงาน Taipei Connection ก็ขอลาทุกคนไปก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ อีกหนึ่งสิ่งนะคะที่ไม่พูดถึงไม่ได้นะคะ ก็คือความสะอาดของห้องน้ำที่มหาวิทยาลัยแห่งนี้ค่ะ ที่ไต้หวันนะคะ บางมหาวิทยาลัยอาจจะไม่ได้ให้ความสำคัญหรือว่าไม่ได้เน้นตรงนี้มากนักนะคะ แต่ว่าที่นี่นะคะ ห้องน้ำก็คือสะอาดจริง ๆ ค่ะ น่าอยู่น่าใช้งานมากๆเลยนะคะ แล้วก็ห้องน้ำนะคะเป็นสิ่งที่เราจะต้องเข้าใช้งานใช้บริการทุกวันนะคะ ถ้าเกิดว่าได้มาเรียนในที่ห้องน้ำดีๆเนี่ยก็น่าจะทำให้ชีวิตการเรียนของเราดีขึ้นไปด้วยค่ะ